สเก็ตเอส
แคน
เยี่ยมครับตัวรวยครับว่าผู้ติดตามผมครับ14คนอยู่ที่เรียบร้อย
วันนี้วันเกิดใคร
วันเกิดของลิเกอร์ที่แม่นมาแล้ว อะไร
มันเกิดเขาไม่ใช่หรอ
ใช่ซูม ไม่ซูมซูม
มันเกิดเขาไม่ใช่หรอ
ซูม ไม่ใช่ไง โอเคโอเคนี่ ลาย
รองเท้าลิโกะก็จะมีประมาณนี้ค่ะแล้วก็รองเท้าหนูด้วยรองเท้าหนู เพิ่งซื้อรองเท้ามาใหม่ค่ะนี่
ใส่ตรงนี้
ใส่อยู่บ้าน แล้วก็ของลิโกะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ของชาจะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่ โอ้โห มีเรียกโกบอกว่าอะไรของเธอนิชา คือตอนนี้นะคะก็เป็นเพื่อนกันแล้ว ส่งรูปหา
นี่แหละทุกคนชีวิตของนิ Surf Skate TV เดี๋ยว ฟังตามช่อง Surf Skate TV ครับเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้
ขึ้นได้ด้วยเหรอ
ได้ ทำได้ทุกอย่าง
ทำไมไม่ทำออร่า อย่าลืมฝากติดตามช่องสเก็ตทีวีค่ะ
เนี่ยซ้ำสองไปซ้ำสอง
ไปคุยกับลิโกะก่อน
วันนี้ครับเป็นเรื่องงามยามดีนะครับเพราะว่าเราได้ เชือกตัวนี้ตัวใหม่มานะครับเป็นเชือก
วันนี้วันเกิด
แบบโคตรเมียมนะครับโครเมียมนะครับ
แคน ดา พี่แคนเดาวันนี้วันเกิดใคร และเป็นของขวัญอะไรให้ไหม
ไม่มี
และตอนนี้นะคะเราก็ซื้อเค้กช็อกโกแลตที่เรียบร้อย อยู่ในตู้เย็น ไกลไปไกลไป
โอเค
ไกลไป
ไม่ไกลหรอกเนี่ยกำลังเห็นสิวชัดเจนเลย
งอนหน่อย คุยกับพี่กดดีกว่า
ทุกคนใช่อย่าลืมไปติดตามช่อง ไอดอลผมด้วยครับช่องนี้ขึ้นให้ ช่องไอดอลผมมันเอง ทุกคนรู้เลยครับเพราะช่องนี้ครับผู้ติดตามถึง3 ล้านเลย ว้าวสุดยอดเลยวันนี้นะครับทัวร์เราก็เป็นวันเกิดของนิชา Surf Skate TV นะครับนี่คือ part ที่1นะครับ part ที่1/2นะครับเพราะว่าอีกเพราะว่า อะไรนะ part ที่2 part ที่1ทับ part ที่1 part ที่2/2เนี่ย จะไปต่อที่ช่อง Surf Skate TV ขึ้น อุ้ยเกือบตกเลย ฮู้ใช่ไหม
นี่ชาไม่ใช่นี่ชื่อโก
คลิปนี้ทำคลิปยวดคนข้างหลังของ Surf Skate TV วันเกิดของนิชาปีนี้เอง ใช่
ไกลไปไกลไป น้องยูโน่ไม่อยากไปโรงเรียนเพราะว่าตอนการเขียนผิดโดนครูตีฟังเสียง
ไหน ขอดูคลิปวิดีโอ
ดังสุดเลยเนี่ยมา
ขอดูหน่อย
น้องยูโน่ไม่อยากไปโรงเรียนไม่อยากเข้าโรงเรียน เพราะว่าเวลาน้อง เขียนอะไรน้องเขียนไม่ได้แล้วก็โดนครูตีน้องก็เลยไม่อยากไป
นี่ขอดูหน่อย
มาจ้ะ
ขึ้นมาเลย อ่ะตามไปส่ง
เซนเซอร์ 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 เซนเซอร์
นี่คือ เจแปนทุยไม่ใช่
No you know you know เอาละครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
เฮ้ยฟังก่อน
ให้ช่อง XY I-CAN ด้วยครับ คลิปนี้ต้องขอจบไปครับ บาย